โอ้ข่อยเผ็ดมักอันนี้
เสียเผ็ดพริก
นี่ มันสิเป็นยังไงวะ
มันก็แซ่บนะเนาะ แจ่วนะ พริกมันก็เผ็ด
กินมัน หอมดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับกับนายน้อยครับมาพี่น้องมามื้อนี้ ได้ซี้นมาสู่กินครับ มาไอ้พร้อมกับเซียนครับเซียนสนครับมาครับมา
โอ้สวัสดีครับ
มาพี่น้อง
ครับผม
นี่ครับได้แจ่วเพี้ยครับ
เซียนน้อยเอิ้นมากินจุครับมื้อนี้
มา เสียนคืองามแท้ ทั้งผักพี่น้องผักหลายแนวอยู่
พักจังไดมาเป็นตาแซ่บเลยครับ
เอา มื้อนี้หม่องตั้ง
เอาวางหันนะครับ
ตั้งนี่ละ
สั่งครับ
ไอ้นี่เนาะแนวเขาเจ้าเฮ็ดกัน ไปซื้อกับแพงแพง มันราคาแพงดิแพงไอ้บ่อยากให้เฮาไหม ขายแต่เสียนในบังคับเอา ไปเหมือนกัน
มันคือวินหลายคน เอาคำธรรมดา งาม
หอมเพียเนาะเจ้ากินไป
ได้แล้ว
กินมัน หอมดีครับ
ผมดีเพียกอะไร
คิดเจ้า
หมักนั่นก็หมักไข่กา หมักลิ้นฟ้าสำหรับบ้านผมเอิ้นหมักลิ้นฟ้า
บักเพียกาบ่คนไทย
กันเด้อ หมักลิ้นไหม
บ่
โอ้ยมันดียากครับพี่น้อง
ตับ
มันแซ่บ เขาจะว่าผาขี้เดียวหัวตับมันนะ
หอมเหมือนกัน ปกติข่อยบ่กินเด้
ไม่กินนะ
พี่น้องเขาเจ้าเรียกร้องมา
ครับ
ซอยจุนะเพิ่นว่า ก็เป็นตาเสียเขาเจ้าว่า
นี่ดีนะ
จัดเบิ่งจากมือนะเลยได้ ออกมาเลยนี่
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆผักก็แซ่บ
มื้อนี้ก็สิมากินในเฮียนเนาะลมพี่น้อง ลมแห้งครับข้างนอก คู่กันแท้บ่เพิ่น กันแท้หน้า
คอนเทนนะ
ผักกระเดาบ่ได้ลวก
โอ้นี่นะมันคัก ผมลำ
อันนี้มื้อนี้มีแนวมาเฮ็ดอิหยังก็เอิ้นมีเนียมแร เสียวแบบมีเนียมแรเพราะว่า <coughs> กินไอ้ดิบบ่ใครถนัดไหมพี่น้อง ได้ไปออกมาใหม่นี่ แนวเล่นใหม่
จะเสียบไปลองจักหน่อยกันนะ
หวาน
อ๋อ
ตีนเลือด
แล้วเราจะวิ่งทันไหมล่ะ เอาแบบรีบซะก่อน
เฮ็ดจั่งใดล่ะ ยังสิ ไม่ถ้วยบ่ เสถียรเสียบหลายเสียบเต็มอยู่ เป็นตาแซ่บ ใส่ตับครับ
อืม
คือเหรอ อ้าว
หอมพี่น้องหอมแซ่บ
ลองดู
เอ๊ะดีเลย
นี่ครับ ฝั่งหนึ่งก็ดีๆอยู่
<laughs> มีเนียมแหล่
สิยำขาดวะนี่
แหล่อีหลีครับ โอ้หมากอันนี้มันเผ็ดต้นเนาะ
บ้าน
แตงย่างครับ เป็นยังไงดัดแล้ว หอมแซ่บ
ว่าพันเก่าว่ะ แต่ว่าหอมเลื่อนกันดู หอมขึ้นจักหน่อยอยู่ พันอันนี้เนาะ
แล้วก็ปิ้งไม่อะดาดอีกมันง้อขึ้นมันแซ่บ
ตับพันพริกพี่น้อง เฮ็ดหางกันนะ สิเผ็ดบ่วะ
โอ้ข่อยเผ็ดมากอันนี้
เสียพริก
นี่ มันสิเป็นจังไดวะ
มันก็แซ่บนะเนาะ แก้วนะ ปิ้งมันก็เผ็ด ทำโอโอ
เจ้าละพูด แม่ แม่แม่แม่
โอ้ <coughs> ผักก็หอมดีผักสะระแหน่ก็หอม
หลายเด้อพี่น้องพี่ อันนี้บ่ทันซอย
รับประกันว่ากินบ่เหลือแน่นอนครับ
อีตานนี้ไหมหมาก็มากวน
小这个เดี๋ยว
โอ้สัตว์เจ๋วเลย
โอ้ยเผ็ดเผ็ดบักพริก
โอ้ยแซ่บ มันผ่อนบ่ได้บ่ครับ
ให้อยู่ อันนี้
โอ้เห็ดกุ้งดาดก็ดีว่ะเนาะ แต่ว่าสิ้นดาดก็แซ่บแล้วล่ะ
พี่เสียนกินกุ้ง
เพราะว่ามันเบ็ด เผ็ดอยู่ให้เศร้าเมื่อยจะเข้ากันเด้อครับ โอ้ให้เศร้าทาง เยี่ยมหมด
ว้า อันนี้หมูไปได้หนึ่งกิน
โอ้มันแหมแล้วล่ะ ต้องเห็นตัวไม่ครับพี่น้อง
ควนผมเลย นั่นเม็ดมันเศร้าแดงแล้วเด้
เนื้อแรกของแซ่บ
มาส่วนเสี้ยนสนมือเช้านี่ ว่าสิมากิน มาหวดเพิ่นว่ากินของง่ายแล้วว่าซั่นมากินแล้วก็มาโลดมาโลด ทายนำกันทายเป็นหมู่กันเนาะกินแนวหมู่นี่มันต้องมีหมู่กินมากินผู้เดียวมันเป็นจังไดผู้พี่น้อง
เดี๋ยวมาแซ่บ
อันนี้ทางคุณไปกินของง่ายแล้ว
ของน้อยใช่ไหม
เราต้องหา เมนูที่ มันเฮ็ดยากๆจักหน่อยกิน ที่แปลก
เห็นเงิน
ๆมันจั่งสิตื่นเต้นเร้าใจ
แซ่บ
ตำเมี่ยงข่าไปซั่นแหละครับ
ยากอีหลี
กินกับหำบักมี่เนาะเอ้ยยามนี้แหละครับตำบักขามเปียกใส่ข่าใส่พริกแห้ง
อืม
มันก็คักตัวเนาะ
อยู่เฮียนหลายอยู่เด้ บักมีน้อย
ดิบลงแล้วครับจำจนหมดแล้ว อีหลีเด้อคืออยากอยู่เดี๋ยวกับบักม่วง ม่วงกับแจ่ว ปลาแดกตอนเนาะ
เกี่ยวมัน
<coughs> ไปว่าก็จะจัดอยู่บักม่วง นัดพี่น้องไว้โดนแล้ว
เฮา ซอยหอมแดงใส่ อุ้ยคุยคำมันใหญ่เนาะพี่น้องน้องยำหวาดนี่
อันนี้สัมภาเขาเจ้าแพงบ่อยากเห็นให้มันแซ่บไหมค่อยว่า
แต่ว่าอันนี้แซ่บอีหลีแบบ เนื้อมันใหม่
ปู
บ่ดีอย่างหนึ่งก็คือกินข้าวอิ่ม แต่ว่าแซ่บอยู่ อูมามิเนาะ เราบ่ต้องซีเรียสว่ามันสิเบิดเพราะว่าโรงงานเขาเอาผลิตทุกมื้อหลาย ฮ่า
สู้รถบ่
แม่นครับ <laughs> เพราะว่าเขาต้องส่งเสริมกันเด้ผงชูรสนี่ผลิตจากมันสำปะหลังครับถ้าซั่นเกษตรกรผู้เฮ็ดมันมันก็มาสิได้ราคาดีแม่นบ่
ให้เปิดอันนั้น
คนบ่กินก็บ่ขึ้นแม่นบ่ราคา
แม่น
เดี๋ยวนี้บ่แม่น
มันขายบ่ได้เนาะ
มัน3 บาทแล้วบ่
เฮากินหลาย ผลผลิต มันน้อยราคามันก็ขึ้นจ้ะมันบ่มีสินค้าส่งให้เฮา มันซั่นแหละเฮาสนับสนุนกัน
Demand Supply กันบ่เขาเอิ้น
แม่นมันเป็นเงินหมุนเวียนเนาะ
อันใดคนบ่ต้องการ
บ่ต้องห่วงหรอกครับว่ามันสิเป็นผลข้างเคียงอิหยัง
มันก็ถูก
แนมเบิ่งหัวผมโลด
ใครอยู่ข้อยบ่ทันเป็นอิหยัง
<laughs> ใกล้แล้ว
เซ็ตโจรจัดให้เลย
อืม
อย่างเช่นหมูเนาะหมูแพง <coughs> ญ้อนว่ามันขาดตลาดแม่นบ่มันบ่ค่อยมี
อืม
กูวัดของเขาเจ้ากันนะคะ
วิธีแก้มันก็บ่ยากเราไปซื้อเนื้อวัวมากินแทนครับ
แม่นอยู่
เราบ่ต้องกินหมูตัดหมูไปเลย
แม่นอยู่ บัดนี้หมูสิบ่มีผู้ใดซื้อละบัดนี้มันก็สิถูกลงเฮาก็จั่งไปกลับไปกินนะครับ
แม่น เรามากินซี้นวัว
เฮาต้องเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
ย่อยอีกแล้ว
ถ้ามื้อนี้กินซี้นงัวซะก่อน
หอมดีใส่อีกกันนะ
มื้อ อื่นหมูอาจสิลงก็ได้
หอมดีเลยตับ เดี๋ยวใส่มันจะทำ เอาติด
เราเพชรอยู่
ลองมึง
เอาโลด เดี๋ยวไป แก้มือใหม่ โอ้หอมอีหลีว่ะหอมเป็นแบบหอมหอมหอมใหม่ๆหอมหอม
อันนี้เนื้อเสือเด้เขาเอิ้น
เออ
เนื้อเสือ
กินหลังสิบ่ฮ้องบ่ไห้ติ
หวานหมดคืน
โอ้
FC ดำก็นอนถ่าทั้งลัง <laughs> เฮ้ยเพิ่นว่ามันแซ่บอีหลีติโอ้ยมันไหม้ครึ่งนึง
นี่นะ <coughs> อันนี้เด้อพี่น้องผมว่าเนาะ คลิปนี้นี่ วิดีโอนี่เห็นไหม ถ้าฮอดหมื่นเนาะหมื่นคนดูบ่ หมื่นวิว ว่าสิเฮ็ดให้มันตื่นเต้นกว่านี้ไหมถ้ามันฮอดหมื่นเด้อ
เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮา
ข้อยคิดอยู่
เทิงเต้นเทิงกินจั่งซี้บ่
เงินนี้ฉลอง ฉลอง
คือสิไปกินอยู่
สิพาไปกินพื้นที่แปลกๆที่พี่น้อง บ่คาดคิดเดี๋ยวตื่นเต้นรับประกันได้ครับ แต่ก่อนอื่นขอ
ซบ ซบ
คลิปนี้ดันซอยนะครับผม จากหมื่นวิวก็ได้ ปานผู้ติดตามหลายบ่
เนาะ
ผู้ติดตาม70คน
นี่ล่ะเดี๋ยวเขาเจ้าเฮามาเห็นเฮาก็จะ
จะได้ฝากพี่น้องนะ เบิ่งให้ ยาวโพด กินบ่ได้
กินยามใดก็แซ่บยามมันตู้มัก อีหลี เดี๋ยวนี้กับเวลาเท่าไหร่4 โมง
ใกล้เคียงแล้ว
นี่แหละ
ต้องกินง่ายเนาะ
อืม
บ่ง่ายกันยามแลงนะ
อืม นั่งกิน ให้บ่าย บ่ายสอง
แม่น
ตำหมูแดงนั่นเนาะ โอ้แซ่บอยู่ บ่เพียแซ่บ เพียอันใหม่
อืม
ใหม่ให้เจ้าเฮ็ดมาใหม่ๆอยู่ครับเตะถุงยางทวนๆอยู่เนาะเอามา ตุ๊บตุ๊บ มันว่ามันออกสีชมพู
บ่แม่นน้อยๆเด้
ช้ำ
เนาะ ใหม่ๆเลย
หมกทั่วเดียนทั่วปี
อุ้ยผมเริ่มกินผักอันนี้10 บาทคนนี้เนี่ยซื้อมาซอง ผักกระเดายังของเจ้าของ
เดาก็บ่ได้ลวกเนาะ มันเหม็นเขียวมันขมแซ่บหรือมันเหม็นเขียว ตานก็อยู่กับผู้มัก แต่อันนี้กินดิบดิบมันแซ่บ ตอนเผ็ดแห้ง
แม่นอยู่บ่นี่เผ็ดอยู่บ่
นะเยอะ อย่าบอกไผ
ปลูกแค่นบักพริกสิ
โอ้มันก็บ่เผ็ดจังซั่น
ก็ดู
ผู้ลางคนกินก็ตำหุ่งเนาะ มักคือ งั้นบ่ดึงลงคักๆอันเดียวมันบ่ทันเห็นดอก
ฮู้แต่ว่าขมว่ะ
อ๋อก็จั่งซี้ล่ะ นี่แม่ครับผักอันนี้แม่งามงาม อุ้ยเนาะ ส่งมังหันแหมโลละ200พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ไล่แจกก็บ่มีผู้ใดเอามันกินบ่คันเบิดเพิ่นว่า
ประยุทธ์เด้อ ได้ขายไปบนเพิ่นปลูกไว้
ผักอิหยังก็เขาเอิ้นผักหอมชี
ซี่หอม
ชีหอมหอม หอมหยังก็เอิ้นหอมฝรั่งบ่
ชีไทย
หอมฝรั่งคือหอมเปรย์บ่
แม่นอันนั้น้ซี่ใบเลื่อย
โอ เขาเอิ้นชีไปเรื่อย
อันนี้มันบ่ทันสุกข้อยสิเบือนเด้บัดนี้เขาเอิ้นเบือน
เอา
สิเบือน
เกิดเอาสายบุญ
สิเบือนไอ้ ดอกผักกะเดาพี่น้อง
ให้มันใหม่คนคน
ไอ้คนนี่มัน คิดหาแต่แนวมาเฮ็ดให้คนสะดวกสบายเนาะ
หอม
หอม
หอมหอมหอมแซ่บ แนวแซ่บมันสิคือแต่ฮอดพ่อฮอดแม่ซั่นแหล้ว ว่าแนวแซ่บเนาะ เพิ่นพันยำบ่ได้เฒ่าพ่อก็ได้
คือกัน
มักคักเด้นั่นก็ได้เนี่ยโอ้ย
อยู่บ้านคือกัน
ว่าลาบก็
ได้ปั่นเอา
ไปเรื่อย ให้กินแซ่บ
มันหอมหอมกว่าสด
มันก็บ่เหม็นเขียวเนาะ
อืม สมพอเขาลวก
ว่ามันก็สิเหม็นเขียว ถั่วลอยครับถั่วพู ตะกี้อยู่หลวงเฮาหลายหลาย
นั่นเนี่ย
ช่วงบุญข้าวสากไปหาเก็บบ่ เก็บหมดถั่วนี่น้ำปลามัน เดี๋ยวนี้มันบ่มีปลามันแล้วมันสิเป็นปลาอย่างหลาย หมกถั่วปีคือกัน
เกิดเองมันบ่
บ่ได้ปลูก นกมันมากินแล้วมันก็ คาบไปมันก็นั่นมันเฮ็ดเหี่ยปากมัน มันก็เกิดเอาเองอยู่นำเพียงหัวนำมัน เลยเป็นสอบ ซุมื้อนี้ไปปลูก
ซุมื้อนี้เข้าตลาดพู้นล่ะ
คันบ่ฉีด สารเคมีก็บ่ได้กิน หมกถั่วคือกัน ตัวกินบ่คือกัน ตัวผู้ เขาเจ้าเอามายำใส่กบ
อิหยังถั่วพู
แม่น ทางไทยวะ ทางภาคกลาง
ยำถั่วพู
อื่นยำกบยำตัวผู้ ก็แซ่บไปคนละอย่าง แต่เขาเจ้ามากินซอยจุ๊คือเฮาเขาเจ้าบ่กิน
อืม
ยามบ่ได้กินก็ได้กินไปหาเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดสู่กิน มันก็แซ่บไปคนละอย่าง
อืม
อันสิให้เพิ่นมากินจั่งซี้เพิ่นก็ว้าย เทิงขม
คนละท้องถิ่นเนาะ
เทิงขมเทิงดิบ
ส่ำกินอาหารใต้หั้นล่ะ
อาหารใต้
เผ็ดเดะ
อาหารใต้มีกระเพาะปลาบ่
อืมมันสิไอ้รสเขาเอิ้นรสจัดบ่
อาหารใต้มันสิเน้นอั่น อิหยังเกาะหัวเหลืองๆน้อยๆขมิ้น
ขมิ้น
แต่ว่ามันก็แซ่บไปจั่งหนึ่ง
อืม
เราเอามาผัดเผ็ดก็แซ่บอยู่เอามาตำใส่เครื่อง
เขาเน้นเครื่องแกงเครื่องหยังเนาะ
แม่น แต่ว่าคันท้องบ่ดีก็อย่าจะกินหลาย มันเผ็ดอีหลี อาหารใต้คันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ ไปเหนือก็แกงฮังเลบ่ไปเหนือ โอ้โห แม่นบ่วะจำผิดจำถูก ที่ใส่มันนำไหม มันหวานใส่กะทิมัน
แกงมัสมั่น
มัสมั่นของคนไทยภาคกลาง
อุ้ยอันนี้หยาบอ่ะ
เผ็ด
กันแท้นะ
กินแซ่บอยู่ อิ่ม
ข้อยก็อิ่มแล้วเด้
บ่แม่นหยังดอกมันอิ่ม
อยู่แล้วพี่น้องบัดนี้
มันอั่นกินข้าวเช้าแล้วมันก็ มันต้องยามมื้อแลง
อันนี้เอาไปลาบต่อเนาะเอาไปลาบ
ยามมื้อแลงนี่ว้ายซอยบ่ทันแล้วครับ
ไป
ช่วงยามมื้อเช้ามันกินผักน้ำบ่ได้
เฮ็ดเวียกบ่ได้
เพราะว่ามันสิได้เฮ็ดเวียกยามมื้อแลงผักน้ำนี่ มีบ่มีก็ต้องหาไว้ครับผักน้ำมันเป็นปัจจัยหนึ่งเลยล่ะมันเป็นซอยย่อยที่ใดบุ
แนวแซ่บเนาะ
แม่น
ขาดบ่ได้
หอมจ้ะ อื้อ คั่วใหม่ๆจั่งซี้
จั่งซั้นเราลาพี่น้องเนาะซั้นเนาะ
ลาซั้นตั่วเนาะ
คันนั้นก็ฝากพี่น้องคันมักคลิปแนวจั่งซี้ครับก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหนะครับว่า ชอบหรือว่าจั่งใด แนะนำมาได้ครับ
เราก็
ครับก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามครับผม
สิพยายามเฮ็ดคลิปที่มัน สร้างสรรค์
เอาเป็นสร้างสรรค์เนาะ
ให้มันสร้างสรรค์แล้วก็มันเป็นตาแซ่บจั่งซั้นไปครับ
เป็นไทบ้านไทบ้านเนาะ
แนวแบบว่าคิดบ่พ้อจั่งซี้แหมอาหารเก่าเก่าเดิมเดิมแบบ แล้วเราก็
บ้านๆเรานี่เนาะ
มันบ้าน เราก็เฮ็ด ให้มันแซ่บนั่นล่ะจั่งคั้นคือเครือมาน้อยจั่งซี้ แม่นบ่
โอ้โหของหุ่นนำบ่ล่ะเกิดมาน้อย
อ้าวก็บ่แม่นหมาเดะครับก็เป็นพืชชนิดหนึ่งแหม
ผิดกฎหมายเด้อี
มันม ไฟเบอร์มี คอลลาเจนโอ้ยคือแต่เว้าภาษาหมอมันไปไกลเนาะ แต่ว่ามันก็พอได้อยู่ดอกครับซุมื้อนี้ อยู่เพราะว่ามันเป็นเขาเจ้าก็เฮ็ดป่ายางมันก็เขาเจ้าก็บ่ค่อยตัดหญ้าตัดหยังมันก็พอได้อยู่ครับเคี่ยมาน้อย
เฮ็ดปลาน้อยเด้ บ่แม่นเสียต้นหมาบ่
บ่
บ่แม่น
มันสิเป็นใบสามเหลี่ยมอู้ใบอั่นคือรูปหัวใจนี่มันสิเป็นจั่งโค้งๆใบใหญ่อยู่เดะ ถ้าพ่อเพิ่นมากินเพิ่นว่ามันเป็นยาท้อง กินแล้วมันสิเย็นคันกินบ่ทันเป็นตัวพู้นแหล้วเนาะ <laughs> ไว้ต้นถ้วยแล่นพู้นแหล้ว <laughs> เอาซั่นล่ะครับบัดนี้
เอาไปกันนั่นลาพี่ลาน้องนะครับผมครับฝากนายน้อยchannel
ครับผม สิได้
ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ฝากช่องครับผม